ยังหาวนอนอีกยังนอนไม่อิ่ม
โอ้
มีความสามารถพิเศษ
อะไร
เกียร์หนึ่ง จะใส่เกียร์สองดันเข้าไปเกียร์สี่เลยครับผมสุดยอดมากเลยลายงูเหลือมหมด ว่าจะงูเหลือมก็ไม่ใช่งูหลามก็ไม่ใช่ตกใจเลย
ลายหลอกลวง
โอ้ลายหลอกลวงอีก
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
โอ้สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราในช่องพลายทองคำวันนี้ โอ้ตื่นแต่เช้ามืดเลยดูยังมองหน้ายังไม่ชัดเลย
อะไรเนี่ย
<laughs> ปัดขี้ตาจะไปไหนแต่เช้าแท้นี่
จะไปปลูกหญ้าค่ะ
โอ้จะไปปลูกหญ้าโอ้โห น่าเป็นเจ้าหนี้นะทำงานขนาดนี้ ถ้าเป็น ลูกหนี้เยขนาดไหนครับนี่ขนาดเจ้าหนี้นะต้องตื่นแต่เช้ามาลุยขนาดนี้นะครับ FC วันนี้จะพากระปอมน้อยไปลุยหญ้าปลูกหญ้ากันหน่อย เสียงฝนตกแล้วไปเราต้องลุยงานเร่ง อยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวรอดูฝีมือกระปอม ขับรถจะออกมาได้หรือเปล่านะ FC นานๆมาทีด้าออกเดี๋ยวโดนเหยียบนี่เองไง ด้าถอยถอยไป โอ้ดู จำได้ไหมนะ ฮะ จำได้ไหมเกียร์เกลืออะไรนะ
จำได้สิ
จำได้ใช่ไหม โอ้โหดู ทางข้างหน้านะอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยเสาเยอะแยะเลยระวังนะเก็บเสาบ้านไว้พ่อเด้อ ยังหาวนอนอีกยังนอนไม่อิ่ม <laughs> เฮ้ย
โอ้ ย
ไปแล้วครับ FC มา เดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดไฟก็ได้เปิดไฟดูเปิดไฟถูกไหมนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ เสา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 ด้า เย้ โอ้เหยียบพ่อแล้วโอ้ โหเดี๋ยวเราไปติดตามครับ FC ว่าการไปปลูกหญ้าของกระปอมน้อยแต่เช้ามืดวันนี้จะเป็นอย่างไรหญ้าคงจะเกิดดี ปลูกงวดที่แล้วนะครับ ตายแง่แง่
มันไม่ได้ใส่
ตอนนี้ไปแล้ว FC เอาดีๆนะ ดู ฝนก็ตกนะครับ FC ตอนนี้ฝนตกครับดูกระจกรถของเรา มัวๆหน่อยมองเห็นทางหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เป็นจะมองไม่เห็นล่ะ
โอ้โห มองมาบ้านทีฝนไม่ตกมา โดนเกียร์อะไรนี่เข้ามา เกียร์สอง เร็วเร็วเร็วโอ้เผื่ออะไรเยอะแท้ เผื่อรถเข้ามาทางนี้ด้วยทีหลังนะ
ไหน
เอามองดูก่อนเผื่อรถเข้ามาทางนี้เราเผื่อเยอะกินเลนเขามันไม่ได้เลย
อ๋อ
ไปไม่ได้แล้ว FC เจออุปสรรค ขวางกันแล้ว
มือสองมือ
เอ๊ะ ไปบ้าน แน่แน่แน่ ตอนนี้มาแล้วฝนตกด้วยนะ FC โอ้โหไม่ใช่ กระหม่อมยังบางๆอยู่ไม่ใช่จะเป็น <laughs> ไม่สบายบ่ ฮะกระหม่อมบางๆนี่ไม่ใช่จะไม่สบายบ่ โอ้โห มาบ้านเจอฝนนี่งานเข้าเลย นี่เราปลูกหญ้าเราไม่ต้องถมหรอกถ้าฝนแบบนี้เราตัดไว้เลย
จริงบอ
จริง รอให้ฝนมันเอาไปเร็วๆ เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วครับ มีความสามารถพิเศษนะคนนี้นะ FC ความสามารถพิเศษอะไร
อะไร
ครับ ขับรถอยู่เกียร์สอง
มองไม่เห็นทางเลย
เอาทำไมจะมองไม่เห็นก็ปัดน้ำฝนวะนี่ดิ โอ้ นี่แหละที่ผมว่ามีความสามารถพิเศษ
อะไร
<coughs> ขับอยู่เกียร์หนึ่ง จะใส่เกียร์สองดันเข้าไปเกียร์สี่เลยครับผมสุดยอดมากเลย <laughs> โอ้ขับมาจนนึกว่าจะชำนาญนึกว่าจะชินบ้างแล้วโอ้ที่ไหนได้ยังไม่ชินนะครับยังไม่ชิน
โอ้
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่ก็ยังไปได้นะครับยังพออาศัยได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปถึงสวนหญ้าแล้วเจอฝนจะ กระปอมจะสู้ฝนหรือเปล่านะครับปกติกระปอมนี่ไม่ค่อยจะสู้ฝนสักเท่าไหร่นะกระปอมโดยธรรมชาติตัวจริงนะ ไม่ใช่กระปอมตัวนี้ได้ กระปอมตัวนี้น่าจะสู้อยู่ใช่ไหม
สู้อยู่ค่ะ
สู้ ตอนนี้เราก็เดินทาง มาถึงสวนหญ้าแล้วนะครับ FC โอ้โห ดูผลงานตัวเองปลูกไม่มีอะไรขึ้นเลยเห็นไหมนี่
ไหนปลูกตรงไหนทีนี้
นี่นู่นไปตรงนู้น
ลืมมาถุงมือมา
ตอนนี้ มาถึงสวนหญ้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ดู การเตรียมตัวครับโอ้ยเสื้อ หงส์ลิเวอร์พูลตัวนี้ตั้งแต่สมัยไหนนี่ตั้งแต่เรียน อยู่
ถ้าสมัยพ่อแข่งเรือเสื้อพ่อเลย ไม่ใช่เสื้อดำ
นานแล้วนะครับเสื้อตัวนี้ตั้งแต่เรียนอยู่ม.นะครับผมโอ้จนจะจบแล้วยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมเลย ชอบมากเลยไอ้หงตัวนี้ใช่ไหม นะชอบมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามการปลูกหญ้าของเรากันดีกว่านะ FC ว่า จะเป็นอย่างไรเพราะว่าวันช่วงนี้ดูฝนฟ้าเขาบอกว่าฝนจะตก16โอ้แม่นมากเลยพยากรณ์อากาศนะครับเริ่ม
ตกตั้งแต่เช้าเลย
ตกแต่เช้าเลยตื่นเช้ามา เล่นงานกระปอมไว้ก่อนเลยนะครับผมโอ้กระปอมเปียกน้ำผมว่ากระปอมจะสั่นเหมือนลูกไก่หรือเปล่านะกระปอม ดู <laughs> ทำหน้าดูทำหน้าบอกว่ากระปอมเปียกน้ำเดี๋ยวไปลุยกันครับผม
ไม่รู้อะ
FC ไปปลูกหญ้ากันครับ ตอนนี้เราก็ทำงานลุยแล้วกระปอมน้อยของเราลุยแล้วนะครับ FC ทำงานแข่งกับฝนนะครับผม ยอดมากโอ้วันนี้แม่ทัพก็มา เฮ้ยไปดู แม่ทัพของเรา ดูครับใส่กางเกงลายอะไร <laughs> ลายงูเหลือมเหมือน ว่าจะงูเหลือมก็ไม่ใช่งูหลามก็ไม่ใช่ด้วยนี่ ทำไมจะชอบใส่กางเกงลายๆอย่างงี้หน่อย
ก็ไม่ได้ชอบใส่ค่ะ เพราะว่า FC ซื้อมาให้ก็ต้องใส่ค่ะ
โอ้กางเกง FC
เมนค่ะ
โอ้โห ผมนึกว่าซื้อเองด้วยนี่ FC รู้ FC คงถูกใจมากเลยนะคนที่ซื้อให้นะครับผม
FC ซื้อมาฝากก็ต้องใส่
โอ้ มาในลายเลยครับ ตกใจหมดเลยผมเห็นแล้วผมตกใจเลยแค่
ลายหลอกลวง
โอ้ลายหลอกลวงอีก คักเท ผมเห็นกางเกงตัวนี้ผมถึงกับสั่นเลยนะ FC ว่า โอ้มันข่มได้เลยนะสีลายลายนี่ ยอดมากเลย โอ้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
โอ้ใส่ถุงมาอยู่ตรงหมวกนี่
ฮะ โอ้
ดูอะไรมองไม่เห็นครับพ่อ เราเปลือย
อะไรจะกลัวขนาดนั้น
ไม่ได้กลัวค่ะ ไม่ได้กลัว
ไม่กลัวแล้วใส่ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยววัดมันจะถามหา
บัตรอะไรมันจะมาถามหาใช่ไหม
ก็เลย ป้องกันไว้ก่อน
กระปอมยังไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหมกระปอม
กระปอมก็เอามาให้อยู่
ดู เอามาแต่ใส่ไหม ไม่ใส่ครับไม่ใส่โอ้โห
กระปอม
ไม่เห็นอะไร
อันนี้หญ้าของเราที่ปลูกหญ้าของเราก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้จะเสร็จใน
เอามาให้อยู่บนรถ
FC เราก็ บุกไปเรื่อยๆเนาะทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเรามันไม่ค่อยมี อาจจะไปโรงเรียนด้วยนู่นนี่ด้วยนะครับผมมันก็เลย อาจจะช้าหน่อย แม่ FC บางท่านบอกเห็นปลูกตั้งนานแล้วไม่เห็นเสร็จสักที ก็อย่างนี้แหละครับอันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็ไปโรงเรียนต่ออีกนะครับผม โอ้
ไม่เป็นไรค่อยๆทำไป
ใส่เยอะไปเลยกระปอม นั่นแหละ4 5 4 5ใส่ไปเลยจัดไปเลย ให้มันเกิดแบบ ให้มันแย่งกันเกิดเวลานอนอยู่บ้านให้มันได้ยินเสียงปุ๊บปะปุ๊บปะมันแย่งกันเกิดอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปกลัวมันเกิดเยอะเหมือนแม่หน่อยแม่หน่อยไม่ได้แม่หน่อยกลัวแต่หญ้าเกิดเยอะ เราไปดูแล้วเกิดนิดเดียวเอง
มันไม่เกี่ยว
ใส่น้อยมันก็เกิดน้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปผมไปลุยกันก่อนนะครับผม FC เดี๋ยวจะไม่ทันเขา จัดไปครับวันนี้ เจอลายหลอกลวงด้วยไม่ใช่ธรรมดานะครับผม
เจอถุงในหมวกในหัวอีก
โอ้โห หมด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 ดูหมดด้วยเด้อ
เลยค่ะตรงนั้นน่ะ
หมดเยอะมากเลย
ตอนนี้พ่อพดก็ ตัดแล้วนะคะ ฝนก็ตกแรงเรื่อยๆไม่หยุดเลย
โอ้ ฝนลุยแล้ว FC ทำงานแข่งกับฝนครับ
ดูรีบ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 
เดี๋ยวกระปอมจะหาว่าผมไม่ช่วย
เขาพอช่วยแบกลงรถแล้วพ่อก็ต้องตัด ดูฟ้าก็ร้องอีก ฝนก็ตกแรงนะคะ
ทีเดียว โอ้โห
ไม่ถม ไม่ถมจริงๆนะ
ไม่ต้องถมแล้วอันนี้ มาอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวฝนมันจะไหลลงเอง ดูสูตรนี้จะเป็นยังไง
แล้วถ้ามันไม่ไหลลงเองจะทำไง
ก็ค่อยมาถมทีหลัง
<laughs> น่าสงสารแต่
นะ
<laughs> น่าสงสาร
ตอนนี้เราก็ ปลูกหญ้าเสร็จแล้วนะ FC เดินทางกลับแล้ว ปอมน้อยถอยรถมาครับจะเหยียบหญ้าเขาหรือเปล่าดูหักหมดเลย หักหมดเลย ดูบอยหักหมดแล้วทำไมไม่หักหมดเลย เห็นไหมมันไปได้เดินหน้าใหม่ อ๋อ หักหมดเลย มันเกียร์มันเข้าไหมนั่นน่ะ โอ้โหดู FC ใส่เกียร์แล้วมามองหน้าคนบอกโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ถอยอีก โอ้พ่อขับรถไม่เคยล้อหมุนแบบนี้เลยโอ้สุดยอดมากเลยปอมเยี่ยม ตอนนี้ก็เดินทางโอ้ชนป่าหญ้าโอ้ย
ยังไม่ชนเลย
โอ้ยจะเข้าป่าหญ้าแล้ว FC เอ้ย อ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม การปลูกหญ้าของเราครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ สาวน้อยของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ